ก็แค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะ ไปคลิปหน้าก็เจอกันใหม่
เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง พากันมาสะออนบักฮุ่งคุณแม่เพิ่นพุ้น เจ้าของสวนเพิ่นใจดีให้เอาบักฮุ่งไปตำว่าซั่น พากันบิดเอาผู้ละหน่วยละหน่วยเลยพี่น้อง ครีเอเตอร์มาเยี่ยมสวน เอาแม่น้องออนนภาขึ้นนั่งเนาะบาดนี้เนาะ พี่น้องได้มะละกอไปตำแล้ว สิพากันไปตำกินเด้บาดนี้ ยายจันทร์พาแซ่บสิพาเอามะละกอไปตำเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นบักฮุ่งเฮิมจ้า มะละกอเฮิมเด้อจ้าพี่น้อง
ในดงพุ่น
ดงอยู่ไส
นี่นะคะ
สี่หน่วย ให้พวกเจ้าผู้ละหน่วย สี่คน
แม่เพิ่นขายหน่วยเท่าใดบัดนี้
ละ 20
โอ้ จ้ะ
จ่ายแล้วบ่
ส้มโอ เอาเพิ่นต่อยมาแล้วบ่
เอา เฮาค่อย
จ่ายพวกเจ้า
ไปจ่ายให้เพิ่น เฮาเพิ่นจ่ายให้แล้วเฮาก็ไปจ่ายเพิ่น เพิ่นไปเอามาแล้วว่าซั่น
นี่แหละสิจักว่าสิบ่ครบไปล่ะ มันบ่ครบ มันสี่คนก็สี่หน่วย แม่นแล้ว ผู้ละหน่วยแม่นแล้ว
เจ้าบ่กินบ่เอาติ
โอ้ ข้อยได้กินแล้ว
กินอยู่บ่เซาติ ต่อยมาแล้วบ่
เพิ่นเอามาแล้ว
โอ้ ติ โอ้
เอาเดี๋ยวสิไปหุ้มต้นเพิ่น โอ้ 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 นี่ นี่ นี่
เพราะเพิ่นพิธีซื่อ
อย่าปิด อย่าปิด ให้ข่อยถ่ายรูป
เห็นมะละกอดก งุ่มมะละกอพี่น้องพุ้น ครีเอเตอร์บ้านๆ ออกมาเห็นสวนมะละกอไปเด้อ พากันเอาแล้วเด้นี่ ผู้ละหน่วยละหน่วยแล้วนี่ เห็นมะละกอเพิ่น อ้าว ได้ละบาดนี้ ได้ เออ ได้ผู้ละหน่วยละหน่วยละบาดนี้ กรอบว่าซั่น เพิ่นว่ากรอบกรอบว่าซั่น หาถุงใส่ หาถุงใส่ คุณแม่ก็ใจดีคัก สุขภาพแข็งแรงจ้าคุณแม่ ใจดีมากๆ เจ้าของสวนพี่น้อง ครีเอเตอร์มาเที่ยวสวนเพิ่น เพิ่นก็ใจดีให้เอา เออ ให้เอามะละกอไปตำว่าซั่น มะละกอเพิ่นเฮิมดีดีนี่ล่ะค่ะ มาเที่ยวสวนก็ได้เนาะค่ะเนาะ เออ เพิ่น เออ บ่เคยเห็นเนาะ บ่เคยเห็นฝรั่ง อยากกินของฝรั่ง
จ้า อยากกินของฝรั่งลองเบิ่ง เคยกินแต่
อันมะละกอฝรั่งว่าซั่นเนาะ เฮาก็บ่เคยกินเนาะ เออ สิได้ลองบัดนี้ล่ะเนาะ เนาะ แซ่บบ่แซ่บสิได้รู้บาดนี้ล่ะพี่น้อง
สิเอาไปหยัง สิเอาไปหยัง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
สิได้กินของฝรั่งล่ะบาดนี้ มะละกอฝรั่ง เอ้ย เอายกขึ้นพุ่น ได้มะละกอฝรั่งว่าซั่น มะละกอเหลืองเด้อพี่น้อง มะละกออันเกิดมาละเหลืองโลด
มะละกอนั่นสิเอาไปหยัง
เอาไปกอดบ่
ฝรั่ง
ไปตำตัวเนาะ เพิ่นว่ามันแซ่บ
ยังว่าเพิ่นมักของฝรั่ง ว่ากับของฝรั่ง
กินแต่ของไทยและของฝรั่งเพิ่นได้กินแม่นบ่
บ้านเปียบ้านใดก่อน
บ้านเปื่อยจ้าแม่
โอ้ย อุบาทว์เนาะ
อยากลองของฝรั่ง อยากลองของฝรั่ง โอ้ อยากกินหมากฮุ่งฝรั่ง อันนี้เพิ่นเอิ้นหมากฮุ่งฝรั่งเด้อพี่น้อง ฟังให้เข้าใจเด้อ เพิ่นเลยอยากกินของฝรั่งพี่น้อง
บ้านเฮาบ่มี เอาไปเฮ็ดหน่อเฮ็ดแนว เอาไปทำพันธุ์ เอาไปทำพันธุ์
อันเพิ่นเสียซื้อว่าจังได
เอาไปทำพันธุ์จ้า
จำชื่อบ่ได้แล้วโทรมาหา
โอ้ บ่ทันได้ต่อยตินี่
บ่ มื้อที่หามันก็สิ
อันใด อันใด
หำป้อม อยากได้
ข่อยขายเพิ่นโลละ 10 บาท เพิ่นมาเหมาเบิด